بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ กีรออาตีออนไลน์จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณลักษณะของพยัญชนะที่เราจะต้องระมัดระวังในการอ่าน ก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนเนื้อหา ที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่ง ถ้าพี่น้องยังจำได้นะครับเราได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของคุณลักษณะของพยัญชนะ ซึ่งจะสังเกตว่าพยัญชนะแต่ละตัวนะครับในพยัญชนะภาษาอาหรับนั้น แต่ละตัวจะมีคุณลักษณะอยู่หลายประการเลยทีเดียวดังนั้นถ้าหากว่าเราต้องมาเรียน พยัญชนะแต่ละตัวแล้วก็บอกคุณลักษณะของมันทั้งหมดเนี่ยแน่นอนมันจะเป็นเรื่องยากมากในการที่เราจะออกเสียงให้มันถูกต้องทั้งหมดนะครับดังนั้นวิธีการง่ายๆนะครับที่ผมเคยบอกไปแล้วก็คือเราจะใช้วิธีการออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องตามแหล่ง ออกเสียงหรือ makhraj นะครับ และวิธีการที่สองก็คือให้เรานั้นระมัดระวังคุณลักษณะบางชนิดซึ่งผู้อ่านมักจะออกเสียงผิดอยู่บ่อยๆ ก็ได้แก่ลักษณะหรือ sifat إستعلاء นะครับ sifat แรกคือเสียงหนา sifat ที่สองก็คือเสียงสะท้อนหรือ قلقلة และ sifat ที่สามคือลักษณะพ่นลมนะครับ همس ซึ่งสามลักษณะนี้เป็นสามลักษณะที่ถ้าเราไม่ระมัดระวังในการออกเสียงพยัญชนะต่างๆแล้วมันจะทำให้การออกเสียงพยัญชนะของเราจะผิด สำหรับคุณลักษณะแรกครับเสียงหนาหรือหรือإستعلاء พยัญชนะที่มีคุณลักษณะเสียงหนานั้นก็จะมีอยู่เจ็ดตัว ก็ได้แก่ตัวเคาะ ตัวซอด ตัวดอด ตัวตอ ตัวซอตัวกอฟและก็ตัววอย เทคนิคในการอ่านนะครับก็คือให้เรานั้นยกโคนลิ้นให้สูงขึ้น นะครับอย่างเช่นตามภาพ ภาพที่ให้มานี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของการออกเสียงตัวซอด จะเห็นว่าโคนลิ้นก็คือด้านด้านในเนี่ยนะครับโคนลิ้นนะครับเราต้องยกโคนลิ้นให้มันสูงขึ้น นะครับเมื่อเราออกเสียงพยัญชนะทั้งหมดนี้ ทีนี้ เทคนิคที่บอกให้ยกโคนลิ้นให้สูงขึ้นนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าโคนลิ้นมันอยู่ข้างในนะครับงั้นเวลาเราบอกให้ยกโคนลิ้นให้สูงขึ้นเนี่ยบางครั้งเราก็มองเราก็นึกไม่ออกว่าจะทำยังไงให้ยกโคนลิ้นให้สูงนะครับถ้าเป็นกรณีของปลายลิ้นหรือกลางลิ้นนั้นหรือข้างลิ้น มันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ง่ายนะครับสามารถบอกได้ว่าโอเคเอาลิ้นไปแตะตรงไหนเนี่ยมันจะมันจะนึกออกแต่พอบอกแต่พอบอกว่าให้ยกโคนลิ้นให้สูงเนี่ยโคนลิ้นอยู่ข้างในนั้นบางทีเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้โคนลิ้นมันยกสูงขึ้นแล้วมันยกสูงขึ้นหรือยังดังนั้นเทคนิคต่อมานะครับก็คือ ที่มันง่ายกว่าเดิมนะครับก็คือให้เราทำปากพองๆนะครับเมื่อไหร่ที่เราออกเสียงإستعلاءนี่ให้เราทำปากพองๆเข้าไว้เพื่อจะทำให้ เสียงมันเป็นเสียงหนานะครับซึ่งตามปกติแล้วการทำปากพองๆนะครับมันก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการทำให้โคนลิ้นของเรายกสูงขึ้นด้วย นะครับ เอาละงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกออกเสียงดูนะครับเสียงหนานะครับหรือإستعلاءนั้นเมื่อเราใส่ สระฟัตฮะห์เข้าไปบนพยัญชนะที่มีคุณลักษณะإستعلاءนะครับ ฟัตฮะห์ปกติแล้วมันจะเป็นเสียงสระอาแต่พอไปอยู่บนพยัญชนะที่มีลักษณะإستعلاءนะครับมันจะกลายเป็นเสียงอยกตัวอย่างนะครับ ตัวแรกตัวเคาะนะครับใส่ฟัตฮะห์เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทั้งหมดแล้วกันนะครับผมใส่สระฟัตฮะห์ทั้งหมดแล้ว คำแรกก็จะอ่านว่า คอ ซอ ดอ ตอ ซอ อ วอ นะครับเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมทำปากพองๆนะครับเวลาออกเสียงพยัญชนะทั้งหมดนี้นะครับครั้งหนึ่งนะครับ คอ ซอ ดอ ตอ ซอ อ วอ เทคนิคก็อย่างที่บอกไปนะครับทำปากพองๆนะครับหรือยกโคนลิ้นที่สูง ทีนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอันนี้หมายเหตุเพิ่มเติมก็คือว่า ตัวเราะนะครับตัวเราะไม่มีคุณลักษณะเสียงหนานะครับแต่เวลาใส่สระฟัตฮะห์แล้วมันจะออกเสียงรอนะครับเป็นสระอเหมือนกันนะครับไม่ใช่สระอาอันนี้เป็นสิ่งที่หมายเหตุระมัดระวังไว้นะครับเป็นแค่ตัวเดียวนะครับที่ไม่ใช่สระไม่ใช่พยัญชนะที่มีإستعلاءแต่ว่าเวลาเจอฟัตฮะห์แล้วต้องออกเป็นเสียงสระอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเสียงสะท้อนนะครับ หรือقلقلةก็จะมีพยัญชนะทั้งหมดห้าตัว ก็ได้แก่ตัว ดาล ตัวจีมตัวบะ ตัวกอฟแล้วก็ตัวตอ เทคนิคนะครับก็คือให้เรานั้น กดลิ้นหรือกดริมฝีปากนะครับในกรณีกดลิ้นก็หมายถึงพยัญชนะที่มีแหล่งกำเนิดเสียงมาจากลิ้นนะครับอย่างเช่นตัวดาลตัวจีม ตัวกอฟแล้วก็ตัวตอ นะครับสี่ตัวนี้ก็คือให้เรากดลิ้น ส่วนตัวบะอันนี้เป็นพยัญชนะที่มีแหล่งกำเนิดเสียงมาจากริมฝีปากนะครับก็ให้เรากดริมฝีปากแล้วปล่อยอันนี้หมายถึงว่า <coughs> ในกรณีที่มัน ที่มันเจอกับสุกูลหรือสระตายนะครับก็จะต้องมีการ มีเสียงสะท้อนออกมาด้วยนะครับซึ่งเทคนิคในการออกเสียงสะท้อนก็คือให้เรากดลิ้นหรือกดริมฝีปากแล้วปล่อยมันออกมานะครับ อย่างเช่นนะครับอันนี้ก็คือ ผมใส่ผมใช้วิธีการเอา ตัวฮัมซะห์นะครับฟัตฮะห์แล้วก็มาเจอกับตัวดาลสุกูลหรือตัวดาลตายนะครับรวมทั้งพยัญชนะอื่นๆด้วยนะครับที่เราจะลองมาฝึกอ่านออกเสียง قلقلةนะครับให้มันมีเสียงقلقلةออกมานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวอ่านตามนี้เลยนะครับ คำแรกครับ อัด อัจ อัก อัต อับ ครั้งหนึ่งนะครับ อัด อัจ อัก อัต อับ โอเคนะครับลองฝึกลองฝึกดูนะครับมีแค่ ห้าตัวนี้เท่านั้นนะครับที่ต้องระมัดระวังก็คือนะครับตัวดอด ตัวนี้นะครับไม่ใช่พยัญชนะที่มีเสียงสะท้อนอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะบางครั้งหลายๆคนจะอ่านผิดนะครับคือไปอ่าน เวลาตัวดอดมันตายนะครับเจอกับสระสุกูลแล้วเนี่ยหลายๆคนจะไป ทำให้มันมีเสียงสะท้อนซึ่งจะผิดนะครับเพราะตัวดอดนั้นไม่ใช่พยัญชนะที่มีเสียงสะท้อนอย่างเช่นคำนี้นะครับ เราจะอ่านว่าอับ อับ ไม่มีเสียงสะท้อนออกมาครับถ้าไปอ่านว่าอัด ผิดเลยนะครับแล้วมันก็จะเสียงมันจะไปคล้ายกับตัวนี้นะครับ ไม่ได้นะครับให้เราอั้นเสียงไว้นะครับ กดให้มันให้ให้มันอย่าออกมานะครับอย่าปล่อยออกมานะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ อับ อับ คุณลักษณะต่อมานะครับก็คือเป็นลักษณะฮัมซุนนะครับอันนี้มีทั้งหมด สิบตัวนะครับเป็นคุณลักษณะพ่นลมนะครับก็จะมีตัวซอด ตัวซีนตัวชีนตัวซะตัวกาฟ ตัวตะ ฟะ ฮะ ฮะ คอนะครับมีอยู่สิบตัวทั้งหมดนะครับ สำหรับเสียงพ่นลมก็คือให้ลมมันออกมานะครับให้ลมมันออกมาจากจากจากปากเรานะครับเทคนิคในการออกเสียงคือเน้น ให้เราใช้วิธีการเน้นเสียงหรือตัดเสียง นะครับพร้อมกับพ่นลมออกมา การพ่นลมตรงนี้นะครับ พยัญชนะทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่มัน มีสระข้างบนหรือมันตายนะครับมันก็จะมีการพ่นลมนะครับ ในชุดแรกนี้เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ ใส่สระฟัตฮะเข้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าว่าเสียงมันจะออกมาอย่างไงบ้างนะครับเอาตามนี้เลยนะครับ คำแรกครับซอ ซา ชา ซา กา ตา ฟา ฮา ฮา คอ เห็นไหมครับ ทุกตัวเลยจะมีลมออกมาจากปากเสมอนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตายก็ตามแต่เวลามันตายนะครับเราก็ต้องเน้นนะครับเน้นเน้นเน้นให้ให้ลมมันออกมามากลองดูนะครับในกรณีที่มันตายนะครับ เราจะเน้นเสียงหรือตัดเสียงแล้วก็พ่นลมมันออกมานะครับตามนี้เลยนะครับผมจะใส่ ฮัมซะห์ฟัตฮะห์แล้วก็สุกูลเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาออกเสียงพร้อมกันนะครับ คำแรกนะครับอัส อัส อัช อัส อัก อัฟ อะ อะ อัค อีกครั้งหนึ่งนะครับ อัช อัส อัช อัส อัก อัฟ อะ อะ อัค ที่ต้องระวังก็คือเมื่อเจอสระสุกูนนะครับสระที่ทำให้พยัญชนะตัวนั้นตายนะครับให้เราพ่นลมออกมาเท่านั้นนะครับอย่าให้เสียงของพยัญชนะออกมาด้วย เพราะถ้าเสียงพยัญชนะออกมาด้วยนั้นมันจะกลายเป็นเสียงสะท้อนหรือเสียง قلقلة นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคำว่าอัก อัก ลมออกมาอย่างเดียวแต่ถ้าเราไปทำมาให้เสียงของพยัญชนะออกมาด้วยมันจะกลายเป็นอัก อัก อันนี้เป็นเป็นการทำให้ เพิ่มคุณลักษณะอีกตัวหนึ่งก็คือ قلقلة เข้ามาซึ่งจริงๆแล้วตัวกราฟนั้นมันไม่มีคุณลักษณะ قلقلة นะครับนั้นต้องระวังนะครับให้ลมมันออกมาอย่างเดียวนะครับ อัก โอเคครับก็คิดว่าสำหรับพยัญชนะ คุณลักษณะนะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับสามคุณลักษณะนี้ก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับลองฝึกออกเสียงดูนะครับแล้วก็ให้เรานั้นพยายามระมัดระวังในการออกเสียงพยัญชนะต่างๆที่มีคุณลักษณะสามพยัญชนะนี้แล้วก็ออกเสียง พยัญชนะต่างๆให้ถูกต้องตามแหล่ง makhraj ของมันนะครับอินชาอัลลอฮ์ การออกเสียงพยัญชนะของเรานะครับออกเสียงพยัญชนะภาษาอาหรับของเราก็จะถูกต้องนะครับแล้วก็จะทำให้การอ่าน al quran ของเราก็ถูกต้องตามไปด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ สำหรับวันนี้ก็ขอจบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์